สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรัฐปาลสูตรนะครับ เป็นเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อรัฐปาล ท่านนี้มาจากตระกูลสูงศักดิ์ในแคว้นกุรุเลยนะครับ ชีวิตนี่เรียกว่าสมบูรณ์แบบมาก
ใช่ค่ะ คือเพียบพร้อมทุกอย่างจริง ๆ ทั้งทรัพย์สมบัติ หน้าตา ฐานะ แต่พอได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นล่ะค่ะ กลับตัดสินใจครั้งสำคัญเลยคือ อยากจะสละทุกอย่างเพื่อออกบวช
ๆ ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมากว่า เอ๊ะทำไมคนที่ดูมีครบทุกอย่างแล้วถึงอยากจะทิ้งชีวิตแบบเดิมไป อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้กันแน่
นั่นสิคะ อะไรทำให้ท่านมองเห็นว่าการครองเรือนมันเป็นเป็นอุปสรรคขนาดนั้น
เริ่มต้นคือท่านรัฐปาละได้ฟังธรรมแล้วเกิดความเข้าใจที่เรียกว่าลึกซึ้งเลยนะครับว่าการใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปเนี่ยมันยากที่จะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้
อืม คือการดำเนินชีวิตเพื่อเป้าหมายทางธรรมสูงสุดนะคะ พอเข้าใจแบบนี้ท่านก็เลยมุ่งมั่นมากว่าจะบวชให้ได้
แต่ก็ไม่ง่ายเลย พอบอกความตั้งใจกับพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงชี้ว่าเอ่อตามธรรมเนียมแล้วต้องได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ก่อน
ซึ่งแน่นอนค่ะ พ่อแม่ย่อมไม่อยากให้ลูกชายคนเดียว ซึ่งเลี้ยงดูมาอย่างดีเป็นที่รักมาก ต้องจากไปก็ปฏิเสธเลย ปฏิเสธถึงสามครั้งนะคะ
ท่านรัฐปาลเนี่ยก็เด็ดเดี่ยวมากนะครับทำยังไงรู้ไหมครับ
ทำยังไงคะ
ใช้วิธีอดอาหารประท้วงเลย นอนลงกับพื้น บอกว่าตรงนี้แหละ ถ้าไม่ได้บวชก็คือตาย
โห จริงจังมาก แสดงเจตนาแน่วแน่สุดๆ
ใช่ครับ จนเพื่อนๆ ต้องเข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อมพ่อแม่ บอกว่าเนี่ยถ้าปล่อยให้ตายไปก็ไม่ได้เจออีกนะ แต่ถ้าให้บวชอย่างน้อยก็ยังมีโอกาสเห็นหน้า หรือถ้าเบื่อทางธรรมขึ้นมาก็อาจจะสึกกลับมาก็ได้
อืม สุดท้ายพ่อแม่ก็เลยอ่อนลงนะคะ ยอมอนุญาต แต่ก็มีข้อแม้นิดหน่อยว่าให้กลับมาเยี่ยมบ้างนะ
ครับ หลังจากนั้นท่านก็ได้บวชสมความตั้งใจ มุ่งมั่นปฏิบัติธรรมอย่างมากเลย
ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ดับกิเลสได้โดยสิ้นเชิง
พอท่านบรรลุธรรมแล้วก็ระลึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อแม่ เลยทูลขอพระพุทธเจ้ากลับไปเยี่ยมบ้านเกิด
แต่การกลับไปครั้งแรกนี่ก็มีเรื่องราวอีกนะคะ
ยังไงครับ
ตอนท่านกลับไปบิณฑบาตที่บ้านเดิมนะคะ คุณพ่อจำได้ แต่แทนที่จะดีใจกลับไม่พอใจ กล่าวบริภาษตำหนิต่างๆนานา วันนั้นท่านเลยไม่ได้อาหารเลย ได้แต่คำต่อว่ากลับมา
อ้าวเหรอครับ แล้วแล้วยังไงต่อ
แต่เหมือนเรื่องจะพลิกค่ะ วันรุ่งขึ้น คุณพ่อกลับนิมนต์ท่านฉันภัตตาหารที่บ้าน
เหมือนจะเปลี่ยนใจหรือว่า
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วเหมือนเป็นการลองใจมากกว่าค่ะ พอท่านรัฐปาลไปถึงบ้านนะคะ พบว่าคุณพ่อให้คนขนกองเงินกองทองมากองไว้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ให้ภรรยาเก่าๆของท่าน แต่งตัวสวยงามมาช่วยกันพูดเกลี้ยกล่อมให้สึกกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม
โอ้โห ใช้ทั้งทรัพย์สมบัติทั้ง ความผูกพันเดิมๆมาทดสอบเลยนะครับ แล้วท่านรัฐปาลทำยังไงครับ
ท่านปฏิเสธหมดเลยค่ะ ชี้ให้เห็นเลยว่าทรัพย์สมบัติพวกนี้ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรอก แต่เป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ ควรเอาไปทิ้งซะ แล้วท่านก็เรียกภรรยาเก่าๆว่าน้องหญิง เป็นการแสดงออกว่าตัดขาดจากความสัมพันธ์แบบเดิมแล้วนะคะ
เด็ดขาดมาก
ใช่ค่ะ จากนั้นท่านก็แสดงธรรมเลย ชี้ให้เห็นความไม่เที่ยง ความไม่งามของร่างกาย โทษของกามคุณ เปรียบเหมือนบ่วงที่ท่านหลุดพ้นมาได้แล้ว
การแสดงธรรมครั้งนี้คงน่าประทับใจมากนะครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะเรื่องนี้ทราบไปถึงพระกรรณของพระเจ้าโกรัพยะ กษัตริย์ผู้ครองแคว้นกุรุ พระองค์ก็เลยเสด็จมาสนทนาธรรมกับท่านรัฐปาลด้วยพระองค์เอง
อ๋อครับ แล้วพระราชาสงสัยเรื่องอะไรครับ
พระเจ้าโกรัพยะทรงมีข้อสงสัยสำคัญเลยค่ะ คือพระองค์สังเกตว่าคนส่วนใหญ่ที่ออกบวชชม มักจะเจอความเสื่อมสี่ประการอย่างใดอย่างหนึ่งมาก่อน เช่น แก่ลง เจ็บป่วย ทรัพย์สินหมดไปหรือญาติมิตรล้มตายจากไป อะไรแบบนี้
อ๋อครับ คือมีเหตุผลที่ทำให้รู้สึกทุกข์กับทางโลกก่อน
ใช่ค่ะ แต่พระองค์มองว่าท่านรัฐปาลเนี่ยยังหนุ่มแน่น แข็งแรงทรัพย์สมบัติก็มีพร้อม ญาติพี่น้องก็อยู่ดี ไม่มีอะไรเสื่อมเลย แล้วทำไมถึงเลือกบวชล่ะ
นั่นสิครับ คำถามสำคัญเลย คนที่ดูเหมือนมีครบทุกอย่างทำไมถึงเลือกทางนี้ ท่านรัฐปาลอธิบายว่ายังไงครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจของเรื่องเลย ท่านรัฐปาลตอบว่า ท่านไม่ได้บวชเพราะความเสื่อมส่วนตัวแบบนั้นเลย แต่ท่านบวชเพราะได้ฟังธรรมุตเทศสี่ข้อจากพระพุทธเจ้า
ธรรมมุตเทศสี่ข้อ คืออะไรเหรอครับ
เป็นหลักธรรมสำคัญสี่ประการค่ะ ที่ทำให้ท่านเห็นความจริงของโลกและชีวิต คือ หนึ่ง โลกอัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืน หมายถึงทุกอย่างมันเสื่อมไปตามกาลเวลา ไม่มีอะไรคงทนถาวร
อืม จริงครับ ข้อสองล่ะครับ
ข้อสอง โลกไม่มีผู้ต้านทาน ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน คือเราควบคุมทุกอย่างได้จริงๆ ไม่มีใครเป็นเจ้าของโลกที่แท้จริงหรอก
เข้าใจครับ
ข้อสาม โลกไม่มีอะไรเป็นของตน จำต้องละสิ่งทั้งปวงไป ก็คือทุกสิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นของเรา สุดท้ายก็ต้องทิ้งไว้หมดเมื่อเราจากโลกนี้ไป
ข้อนี้ก็จริงแท้เลยนะครับ
และข้อสี่ค่ะ โลกพร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหา หมายถึงความอยาก ความต้องการของเรามันไม่มีที่สิ้นสุด เราเลยต้องวิ่งตามอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยรู้สึกเต็มหรือพอจริงๆเสียที
โห สี่ข้อนี้คือ กระทบใจมากเลยนะครับ ท่านได้ขยายความให้พระราชาฟังเพิ่มไหมครับ
ขยายความค่ะ ท่านยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับสิ่งที่พระราชาเองก็ประสบพบเจอได้ เช่น เปรียบเทียบกำลังวังชาตอนหนุ่มๆ กับความเสื่อมถอยในวัยชราของพระองค์เอง หรือชี้ว่า แม้จะเป็นถึงพระราชา เวลาเจ็บป่วยก็ไม่มีใครมาแบ่งเบาความเจ็บปวดนั้นได้จริง หรือสมบัติมากมายแค่ไหนก็เอาติดตัวไปตอนสิ้นพระชนม์ไม่ได้
อืม ครับ
และที่สำคัญคือเรื่องความไม่รู้จักพอ แม้จะครองแคว้นใหญ่โตแล้วก็ยังอาจจะอยากได้เพิ่มอีก ชี้ให้เห็นว่าความพร่องหรือความไม่เต็มนี่แหละ มันขับเคลื่อนเราทุกคนไม่เว้นแม้แต่พระราชา
การเปรียบเทียบแบบนี้ทำให้เห็นภาพตามได้ชัดเจนมากเลยนะครับ พระราชาคงจะเข้าพระทัยและชื่นชมมาก
ใช่ค่ะทำให้เห็นว่าการตัดสินใจของรัฐบาล ไม่ได้เกิดจากการหนีปัญหาหรือความผิดหวังส่วนตัวนะคะ แต่เกิดจากปัญญาที่มองเห็นความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ความเป็นทุกข์ของสภาวะทางโลกทั้งหมด ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน
สรุปก็คือ การสละโลกของท่านรัฐปาลมาจากปัญญาล้วนๆเลยนะครับ ที่มองเห็นสัจธรรม ไม่ใช่เพราะขาดอะไรไปในทางโลก ทรัพย์สมบัติ เกียรติยศ ความสุขต่างๆ นานา แม้จะมีมากแค่ไหน ก็ให้ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้
ประเด็นนั้นเลยค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าความสุขหรือความพอใจที่แท้จริง อาจจะไม่ได้มาจากการเติมเต็มทางโลกเสมอไป แต่มาจากการเข้าใจธรรมะ การมองเห็นความจริงเหล่านี้มากกว่า
น่าคิดต่อมากครับ แล้วในชีวิตของเราทุกวันนี้ อะไรคือความพร่องที่ยังคอยขับเคลื่อนเราอยู่ หรือเรากำลังวิ่งตามอะไรที่ไม่เคยทำให้รู้สึกพอจริง ๆ หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าเก็บไปทบทวนดูนะครับ